มาต่อ ep สองนะคะ ปุ๊บทีนี้ ในใจนี่คิดแล้ว ตอนนั่งอยู่ในแท็กซี่น่ะ ทำยังไงดีอะถ้าอย่างนั้นตั๋วที่ว่าได้บินกลับมาที่ดูไบนี่ได้ cancel เลยนะ แล้วของที่แม่แพ็คให้ของกินของฝากพี่สาวเนาะกลับบ้านปีละครั้งเนาะสู สี่สิบกว่าโลแล้วคือแล้วโรงแรมที่เราจองไว้ที่กรุงเทพคือจะทำยังไง ก็ถ้าถ้ามันไม่มีแล้วอะถ้ามันนี่คือเป็นรอบสุดท้ายแล้วเพราะมันเป็นช่วงโควิดด้วยมันก็คงไม่ได้มีสายการบินออกทุกชั่วโมงทุกสามสิบนาทีอะไรก็คิดไปต่างๆนานามัน late ได้สุดแค่นี้หรือเปล่า วัดดวง วัดอีกแล้ว ก็มาถึงตรงนี้แล้ว เสียไปแล้วก็เออ วัด ถ้าไม่มี คือตอนนั้นคือ รถบัสรถทัวร์ที่จะไปกรุงเทพก็ น่าจะไม่มีแล้วมั้งคะ คือต่อให้จะมีเราก็ตกเครื่องที่จะบินมาที่ดูไบ flight บินมันวันที่ ยี่สิบสี่ บินตอน เก้าโมง วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาบินตอน เก้าโมง ซึ่งเราต้องไปเช็คอินก่อน คือแล้วรถก็หมด คิดไปต่างๆปุ๊บถึงสนามบิน มีอยู่สามสายการบินให้เลือก รอบสุดท้ายคือตอนหนึ่งทุ่ม คือ Oh my god โอเคได้ได้โอเค เท่าไหร่เรายอมจ่าย โดนชาร์จค่าตั๋วเครื่องบินไปสายการบินถูกสุดของ มีสายการบินหนึ่งถูกสุด สามพันร้อย ซื้อหน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็ได้ซื้อ น้ำหนักกระเป๋าเพิ่ม เออ ไม่เป็นไร ปุ๊บ ตังในกระเป๋ามีอยู่ เท่าไหร่วะตอนนั้น มีอยู่ประมาณ สามพัน ขาดอีกร้อยหนึ่ง โอเคจ่ายบัตร หาบัตร บัตร เอ ที เอ็ม หาย ชีวิต บัตร เอ ที เอ็ม หาย แล้วที่สนามบินอุดรไม่มีตู้ธนาคาร อ่า ไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงเทพจ้า แล้วกูมีธนาคารเดียวที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็คือธนาคารกรุงเทพ ทำไงทีนี้ นึกขึ้นได้มีธนาคารของออมสิน แต่ว่าไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม มันเป็นทำไว้เป็นบัญชีเงินเก็บ ปุ๊บ โอเค ใช้แอปธนาคาร เอามาต่อกันหมดเวลาอีกแล้ว เดี๋ยวมาต่อกันอีกสามยาวเนี่ย